สวัสดีค่ะ มาคลิปนี้นะคะ ยังเป็นเรื่องน้ำขึ้นน้ำลงอยู่เนาะ คลิปที่แล้วเนี่ยพี่พูดถึงน้ำขึ้นน้ำลงในรอบ1วันใช่ไหม คราวนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูในรอบ1เดือนกันบ้างนะว่ามันมีความ พิเศษอะไรขึ้นมาอีกบ้างไหมนะ อันนี้เนี่ยให้ดูนะคะ2รูปนะคะ รูป A กับรูป B นะ อันนี้เนี่ยเราจะดูตำแหน่งของดวงจันทร์ที่สัมพันธ์กับตำแหน่งของดวงอาทิตย์ด้วยนะ ซึ่ง ถ้า ดวงอย่างในรูป A นะ เราจะเห็นว่าอันนี้เขายกตัวอย่าง ตำแหน่งดวงจันทร์ตำแหน่งนี้คือขึ้น 15 ค่ำกับแรม 15 ค่ำ 2 ตำแหน่งนี้เนี่ยจะสัมพันธ์กับดวงอาทิตย์ก็คือเป็นไง อยู่ในแนวเดียวกับดวงอาทิตย์ด้วย ถูกไหม ดังนั้นเนี่ยถ้ามันอยู่ในแนวเดียวกับดวงอาทิตย์ด้วย มันก็จะทำให้ แรงดึงดูดนะที่มากระทำกับน้ำบนผิวโลกเนี่ยมากขึ้นไปด้วยนะ ดังนั้นในรอบ1เดือนเนี่ยจะมี2วันนี้นะที่ เขาเรียกว่ามันจะเกิดปรากฏการณ์ที่น้ำขึ้น สูงที่สุด ในรอบ1เดือนกับน้ำลงต่ำที่สุดในรอบ1เดือน ก็คือเห็นไหมบริเวณตำแหน่งที่1กับ3น้ำจะขึ้นสูงที่สุดเลย เพราะว่าอันนี้มีแรงดวงอาทิตย์มาช่วยด้วยใช่ปะแล้วก็ตำแหน่งที่2กับ4ก็จะต่ำลงตามไปด้วย นะ มันเทมา1กับ3สูงสุดใช่ไหม เวลามันลงมันก็จะลงต่ำสุดได้เหมือนกัน นะ เราเรียกปรากฏการณ์ที่น้ำขึ้นสูงสุดและลงต่ำสุดในรอบ1เดือน นี้ว่าวันน้ำเกิด อันนี้นะ รูปนี้เรียกวันน้ำเกิด ดังนั้นนะคะ วันน้ำเกิดมันจริงๆแล้วมันก็คือทุกๆวันขึ้น15ค่ำกับแรม15ค่ำนั่นเอง ส่วนอีกวันหนึ่งเป็นวันที่ดวงจันทร์อยู่ในตำแหน่งตั้งฉากกับดวงอาทิตย์นะคะ ก็คือขึ้น8ค่ำกับแรม8ค่ำนะ ถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ยเราจะเห็นว่าแรง ดึงดูดนะที่จะกระทำต่อน้ำบนโลกเนี่ยจะค่อนข้างน้อยนะ เพราะว่าแรงมันหักล้างกัน มันตั้งฉากกันไม่เสริมกัน นะ ดังนั้นวันนี้นะคะ จะเป็นวันที่น้ำขึ้นสูงสุดก็จะน้อย น้ำลงต่ำสุดก็จะลงน้อย คือขึ้นน้อยลงน้อย คือระดับน้ำเนี่ยแทบจะไม่เปลี่ยนเลย เราเรียกปรากฏการณ์แบบนี้ว่า น้ำตายเนาะ เราเรียกวันขึ้น8ค่ำกับขึ้นกับแรม8ค่ำว่าวันน้ำตาย โอเคนะคะ คือเอาง่ายๆนะคะ วันน้ำเกิดเนี่ย มันจะเป็นวันที่ ขึ้นเยอะ ลงเยอะ ถ้าขึ้นเยอะต้องลงเยอะด้วย แต่ถ้าเป็นวันน้ำตายก็คือ ขึ้นก็น้อย ลงก็น้อย ระดับน้ำแทบไม่เปลี่ยน นะ โอเคนะคะ ไม่สับสนเนาะ โอเค จบแล้ว น้ำขึ้นน้ำลง ไปเจอกันคลิปหน้าเลย บ๊ายบาย